เอาละครับสวัสดีคนด้วยนะ อยู่กับผม ModernCat นะครับผม แล้วก็ในคลิปนี้ผมจะมาตีบอส มัลเล็คด้วยทีมสำหรับสายฟรีนั่นเองฮะ ซึ่งบอกเลยว่าใครของยังไม่แข็งก็สามารถผ่านได้ในทีมนี้นั่นเอง สำหรับ skill บอสเรามาดูกันก่อนเลยนะครับได้พูดมานานแล้ว อาจจะเขินๆนิดนึง บอสเนี่ยจุดเด่นคือการที่มันตีฮะแล้วเราติดเผาฮะ สังเกตนะครับว่าการเผาเนี่ย มันจะสร้าง damage แรงมากนะทุกคน เห็นไหม การเผามันเป็นการเผาเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็สามารถแปะนี่ดิ เพิ่ม damage ที่ได้รับ แล้วก็สามารถแปะหรือว่าได้เยอะแยะ เนี่ยอย่างเงี้ย บอกเลยว่าน่ารำคาญโคตรๆฮะ ฉะนั้นก็ผมเลยเอากัน debuff ทั้งทีมเลยเนาะ โดย passive ของเอทอร์ซ่าเขียวเนี่ยทุกคนถ้าเราตั้งเคาน์เตอร์ มันจะกัน debuff เว้ยเห็นไหม เออนั่นแหละ ก็จะไปเคาน์เตอร์บอยให้หน้ายุ่ยไปข้างหนึ่ง ส่วนหลายคนจะสงสัยว่าเนี่ยทำไมผมเอาดัตฟ้า SR ไม่เอาเนี่ย ไม่เอาวันนั้นอัศวินเขียวเนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ยก็เขาได้ไม่ใช่หรอ ไม่แรงกว่าหรอ ผมมองว่า SR มันเขาทีกับดัตเขียวไง ดัตเขียวมันเขารอบเดียวจบแล้วก็ทีมเนี้ยเป็นทีมที่เอาไว้แก้ทางบอสให้บอสตีแรงจนเกินไปอยู่แล้วไง ซึ่งเอาดัตเขียวมาคงเขาไม่คุ้มเนาะคงเขาเบากว่าอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีเทอร์รี่เนี่ยหรือไม่มีจันโดล่าเนี่ย ก็สามารถเอาตัวทอนตัวอื่นแทนได้นะครับผมแต่หลักๆก็ต้องมีตรงนี้นะ ไอ้ทอร์ซ่าเขียวต้องมี ตรงนี้ตั้งทอนได้ก็ อยู่ไหนฟะเนี่ย มันจะมีตัวที่ตั้งทอนได้นั่นเอง หาแป๊บหนึ่ง ยั่วยุอ่ะฮะ ไอ้ตัวตั้งทอนได้ทุกคน ตัวนี้ก็ใช้ได้ฮะ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ ทาเมลก็ได้ ได้หมดฮะขอมันตั้งทอนนะก็พอพยายามอย่าให้บอสทำ debuff ใส่ได้นั่นเองฮะอย่างนี้คือรับตีนแล้วก็สวนไปเรื่อยๆฮะ สมมติถ้าเราเอาตัวแท้งมาจริงๆก็จะเป็นทีมถึกบน damage เนาะ อันนี้ผมเล่น damage ล้วนเลยโอเค ส่วนการ artifact ผมใช้เป็นการเพิ่ม damage สร้างเป้าเดี่ยวนั่นเองฮะ บอกเลยว่าบอสโดนสวนขี้แตกแน่นอน ไป เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นของทีมสวนบอสดีกว่า โอเคครับผม มาแล้ว ผมไม่ได้พีตัวนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยไหม ช่วงปีแล้วผมเล่นใหม่ๆอ่ะผมยังใช้เบ็ดนางฟ้าตีสีสะท้อนบอสอยู่เลย ก็อุจจาระ อ่ะ สังเกตครับผม ถ้าบอสมี skill ที่เป็น debuff ขึ้นนะ ให้เราตั้งท่า4ตัวไปเลยนะ แต่ถ้ามีแค่ skill โจมตี อย่าเพิ่งตั้งครับ ยังไม่คุ้ม อันนี้มี skill debuff ฮะถ้า debuff มันจะตีหมูนั่นเองฮะ เราก็ตั้ง taunt แม่งไปเลย4ตัวอย่างงี้ ลุย <laughs> ดูฉากสวนซะก่อนมาเลยโคตรมัน ผมบอกเลยว่าตีมาแตะแน่นอน ฟูเขาตาไปครักชุด นี่ไงโอ้โหดอกละแสน ฟูเขาตา ครักชุด นี่ไงเอาไปก่อน ตีหมูมา ฟลูเคาน์เตอร์
フルカウンター
ฟูเขาตา คแครกชุด สะใจปะล่ะ สวนหน้ามุ้ยอ่ะ แล้วก็ไอ้ท่า skill ประจำ turn ไอ้ท่าดูดอ่ะเป็นการตีหมู่เหมือนกันไง ผมได้บอกว่ามันใช้ท่า debuff ก็จะเป็นการตีหมู่2ใบเนาะ ซึ่งทำให้บอสตายทันที เรียบร้อย full counter
フルカウンター
เรียบร้อยฮะ GG จบไปสำหรับ phase แรกฮะ ไม่ยากฮะ ขึ้นมา phase ที่2การตั้งเขาผมไม่ขึ้นเลยด้วยผมเอา play safe ไว้กัน การตั้งเขาไม่ขึ้นฮะ มันไม่น่าสวยเนาะ อย่างนี้กัน ว่าการ debuff ของบอสเป็นการตีเดี่ยว เพราะต้องเน้นให้ phase 2เน้นให้บอสตีท่าโจมตีปกติฮะ มันเป็นการตีหมู่ โอเค taunt ก็ขึ้นไม่สวยอ่ะ ตีมา โอเค ตีไป โอเค โอเค นี่ไงโคตรเจ็บ เดี๋ยวเราตั้ง taunt โอเค เป็นตีหมู่แล้ว2ตัว เอาแล้วตีไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ใช้ ulti ของเทอร์รี่เลยฮะ skill นี้ของดัตจะตีแรงตาม debuff นะ เมื่อฝั่งตรงข้ามติด debuff ก็จะโดนแรงขึ้นนั่นเองฮะ เป็น skill weak point ซึ่งมันจะ combo กับมันจากเอสบาซ่าครับที่ทำให้บอสติด debuff นั่นเองแต่ว่าโคตรเฟี้ยว ไปมา เนี่ยตีหมูละ ปึ๊บตายไปเรียบร้อยหนึ่งชีวิตโดนสวนอีก เจ็บ สวนอีก สวนไป ปึ๊ด full counter
フルカウンター。
เรียบร้อย ชิวๆบอกเลยว่าโคตรง่าย
俺の勝ち。
<laughs> เดี๋ยวจะมาดูอีกกรณีหนึ่งฮะกรณีที่เราต้องลองการ์ดนั่นเองฮะ ผมจะใช้เป็น Watch Eve แล้วกันนะจะไม่รีเพื่อหาเวนั้นจริงๆว่า ไม่รู้สิแต้มแรกของเหลือเฟืออยู่แล้ว อ่ะกรณีที่สองสมมุติเฟสแรกบอสไม่มีท่าตี debuff เลยมีแต่ท่าตีปกติ เล่นยังไง แบ่งเป็น2กรณีนะทุกคน หรือถ้าใครสดจริงก็ตั้ง taunt แต่ turn แรกเลย ใครอยากสวนบอสจนคันไม้คันมือก็สวนไปเลยแล้วแต่ฮะ แต่การไม่เน่าถ้าการเน่าก็อาจจะชิปเป่งได้นะทีมนี้ เพราะทีมนี้ damage ไม่ใช่การสวนเดียวฮะ damage จาก skill ไม่ค่อยแรงนั่นเอง สมมติอ่ะ สมมติบอสไม่มีตี debuff อันนี้ไม่มีปุ๊บอ่ะทำยังไงใช่ไหม ให้เราทิ้งอย่างนี้ฮะแล้วก็อย่าลืมนะต้อง Dragon Claw ก่อนใจท่านี้นะ ผมจะตั้ง taunt สิพี่โอ้โหนิ้วผมก็ใหญ่เกินอ่ะอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นี่ ต้องใช้ Dragon Claw ก่อนทุกครั้งนะผมบอกก่อนก่อนนัดตีอ่ะ ไม่งั้นจะเบาฮะ โอเค เตะหน้าอีก สังเกตว่าบอสก็หายไปครึ่งหลอดเหมือนกันตอนเราเคาน์เตอร์เหมือนกันนะ แล้วเคาน์เตอร์เทอรี่สวยมากครับผม บอกเลยว่าบอสน่าจะชิบหาย turn นี้ได้เลย ตีมา ผมไม่ชัวร์ผมปาด3บอสตายไหม เดี๋ยวขอดูสภาพเลือดก่อน ตีมา ฮิวขึ้นมาไม่เยอะใช่ไหมแต่ปล่อยเดี๋ยว เมื่อก่อนมันฮิวแรงมากเลยคนบอสตัวเนี้ยเพราะว่าเราตัวบางไง ตัวนี้มันมีระบบหลายอย่างเข้ามาให้เราตัวหนา หนาเติบอะ เลือดเหลือ170,000เหรอ งั้นผมยังไม่ตีกันเลย กลัวไม่ตายอ่ะ <laughs> หรือตายวะ
トリプルアタック。
ไม่ตายจริงด้วย โอเค อย่าเพิ่งเขาไปยังไอชัวมันจะตายนะ อย่างเช่นรอบนี้ไงก็ตายฮะเขาไปเลยคุ้ม ย้ำฮะห้ามถ้ากรณีที่บอสไปตีฮะเราต้องยื้อการ์ดหรือว่าทิ้งการ์ด ห้ามเขา ห้ามให้บอสตายจากการเคาน์เตอร์ฮะต้องให้บอสตายจากการใช้ skill นั้นนะ ไม่งั้นการล้างการ debuff ของทาราซ่าจะหายไปนั่นเองฮะ ซึ่งประเด็นที่บอกเลยว่าแย่นะไม่คุ้มด้วย ตีไป เราตั้งแคคชุดเทอรี่มา2ใบฮะ ulti ดัดไปเลย1ที ปื๊บเรียบร้อยหาย ดัดไฟ SR จริงๆตัวเคาน์เตอร์บอสที่แรงมากเลยทุกคน มันตีเดียมเมื่อก่อนผมก็ใช้นะเป็นตัวที่คนส่วนมากเขาชอบมองข้ามกัน โอเคครับผม ฮะการ์ดไม่ขึ้นไม่สวยขนาดนั้นอ่ะ ฮะ เรา taunt อย่างนี้ ถ้ามี taunt ขั้น2ก็ใช้ taunt 2ของจันโดรานะพยายามให้บอสตีจันโดราไว้ ว่าลุงจันเนี่ยเวลาสวนอ่ะจะสร้าง damage เพิ่มเติมจากที่มันได้รับด้วยนะทำให้บอสโดนแรงกว่าเดิม อย่างนี้บอสไม่น่ารอดให้มันตีมาครับ test damage หน่อย เธอรีบเลยว่าสวนโคตรเจ็บตอนเนี้ย แต่ดูทรงบอสตั้งแต่ตีแค่2ใบเปล่าวะ เนี่ยดูดิเจ็บปะ โคตรเจ็บอะเธอรีบสวนทีเป็นแสนแล้วตอนเนี้ย เรียบร้อยครับบอสตีหมู่มา ดูสภาพมันนะตอนตีหมู่จะเป็นมาเนี่ย
フルカウンター。
ปืด ฟูเคาน์เตอร์ ปืดอีกแควักชุด ไม่ฮะโดนไปดิเกือบหมด1หลอด ดูทรงไม่น่าจะมีก๊อก2 ถ้ามีก็เรียกว่าบอสหิวตีนแล้ว <laughs> เราเทอรี่ตีลังกาเตะไปฮะแล้วก็ เอาอิทราซ่าตีกันอ่ะอย่างนี้ อันตีตันโดราปิดไปก่อน1เฟสฮะ ตีอีก1ทีครับแล้วก็ตีอีก เรามี ulti ทอรัสซ่าในการเล่น turn ฟรี1 turn นะ turn หน้านะ แล้วก็มี ulti ของเทอรี่ในการปิดบอสซึ่งบอสไม่น่ารอดนั่นเองฮะ สวนไป ฮะอันนี้ผมตี ulti เทอรี่ไปแล้วกันเนาะ ใช้การ์ดซ้ำไปเผื่อไม่ตายฮะ มันน่าจะจบแล้วนะไม่น่ารอดตั้งแต่ ulti เทอรี่แล้วมั้ง เรียบร้อยเป็นไง ชิวๆทีมนี้บอกเลยว่าบอสตีเองตายเอง <laughs> บอกเลยว่าชิวๆ ทีมที่สายฟรีก็สามารถผ่านได้นี่ฮะ อย่างที่ผมบอกฮะถ้ามีตัว taunt เป็น damage ก็สามารถใช้ตัว taunt ที่เป็นแทงได้นะ ไปรับตีนบอสนั่นเองบอสจะตีเราแทบไม่เข้าเลยฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเป็นประโยชน์แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ